สวัสดีครับ MCOT DOT NET กับผมพีรพลอนุตรโสตหรือโยแวร์ครับ เครื่องพิมพ์ตั้งโต๊ะหรือว่า Printer เป็นหนึ่งในอุปกรณ์คู่กายคอมพิวเตอร์มาช้านานแล้วนะครับ ตั้งแต่แบบ dot matrix แบบเลเซอร์หรือว่าแบบ inkjet แต่ว่าโลกของ Printer กำลังก้าวไปสู่อีกยุคครับ ที่เรียกว่า Printer สามมิติครับ Printer แบบที่เรารู้จักคือการฉีดพ่นพิมพ์หมึกลงไปบนพื้นผิว อย่างเช่นพิมพ์ลงไปบนกระดาษนะครับ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นแบนๆแบบ สอง มิตินะฮะ แบบนี้นะครับ เป็นแบนๆ แต่ว่า Printer สามมิติสามารถพิมพ์ออกมาได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ สมมุติว่าเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็โอ้โหมันออกมาได้ยังไงนะครับ เบื้องหลังกลไกเข้าใจไม่ยากครับ เราแค่เลือกแบบเป็นไฟล์สามมิติป้อนเข้าไปในเครื่องพิมพ์นะฮะ ก็จะจัดการฉีดพลาสติกขึ้นมาเป็นชั้นๆจากฐาน ค่อยๆไล่ฉีดพลาสติกขึ้นมาสู่ชั้นบนสุด ก็จะได้เป็นชิ้นวัสดุออกมาครับ เทคโนโลยีนี้มาแรงขณะที่โอบามายังเพิ่งกล่าวเน้นในการแถลงนโยบายเมื่อเดือนก่อนนะครับ
A once shuttered warehouse is now a state-of-the-art lab where new workers are mastering the three D printing that has the potential to revolutionize the way we make almost everything.
หลายวงการนำมาใช้แล้วครับ อย่างเช่นรถยนต์คันนี้ครับ ตัวถังภายนอกถูกสั่งปริ้นออกมาครับ คนออกแบบบอกว่าเขาใช้วิธีนี้เพราะว่าสามารถสร้างวัสดุชิ้นโตๆแต่น้ำหนักเบาๆได้ แล้วก็ยังแข็งแรงด้วย เพราะว่าทำโครงสร้างภายในเลียนแบบธรรมชาติครับ หรือว่าอย่างงานด้านอวกาศ นาซาก็ปริ้นแบบจำลองยานอวกาศไว้ใช้ นักวิทยาศาสตร์ยุโรปครับใช้ปริ้นพื้นผิวดวงจันทร์ออกมาทดลอง ส่วนพี่สาวคนนี้เธอสวมชุดที่สั่งพิมพ์สามมิติเคลือบด้าน สิบเจ็ด ชิ้นมาประกอบกันครับ แต่ละชิ้นสร้างมาจากชิ้นส่วนย่อยนับพันชิ้นที่ปริ้นมาทั้งหมด และนี่ครับ หูครับ ใช้เทคนิคเดียวกันเรียงพิมพ์เซลล์มีชีวิต ประกอบกันเป็นหูเพื่อใช้ปลูกถ่ายกับร่างกายคนได้จริงๆ ในภาพยนตร์เจมส์บอนด์ล่าสุดนะฮะ Skyfall มีการระเบิดรถยนต์หรูคันหนึ่งจำได้ไหมครับผมบอกเบื้องหลังให้ครับว่ารถคันนั้นเขาก็ไปปริ้นออกมาครับจากเครื่องพิมพ์สามมิติแม่วงการมายาจริงๆฮะส่วนนี้ครับถ่ายภาพใบหน้าด้วย iPhone และพิมพ์ออกมาเป็นหน้าได้จริงๆเหมือนกัน ปีนี้เราจะเริ่มได้เห็นเครื่องพิมพ์สามมิติย่อส่วนมาให้ใช้กันตามบ้านมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น MakerBot คือเว็บไซต์ชุมชนเครื่องพิมพ์สามมิติราคาประหยัดครับ ประหยัดที่ว่านี้เริ่มต้นตอนนี้ เจ็ดหมื่น บาท และยังเปิดให้คุณนำงานออกแบบมาเสนอขายครับ ที่สำคัญนั่นก็คือหมายความว่าใครที่เป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์มองตลาดนี้ไว้เลยครับ คุณไม่ต้องลงทุนผลิตขายเป็นชิ้นๆ ไม่ต้องเปลืองค่าขนส่ง แค่ออกแบบให้เจ๋งนะครับ ก็รวยได้แล้วครับ นี่แหละฮะอนาคตอันใกล้อยากได้อะไรก็ปริ้นไว้ใช้เองครับ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวไอทีกับน้องแปมครับ
สวัสดีค่ะ น้องปั่น Preeyapam ทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ นักศึกษาสหรัฐเปิดบริการตู้ปริ้นสามมิติอัตโนมัติ แค่ส่งไฟล์แม่แบบผ่านออนไลน์ เครื่องจะเข้าคิวรอพิมพ์ให้ พอพิมพ์เสร็จก็ย้ายชิ้นงานไปเก็บไว้ในตู้ล็อกเกอร์ ระบบจะส่งรหัสเปิดตู้ไปให้ทาง เอส เอ็ม เอส เผยเหตุปิ๊งไอเดียเพราะเซ็งหาที่ปริ้นงานส่งอาจารย์ยากเหลือเกิน MakerBot เปิดตัวเครื่องต้นแบบสแกนเนอร์ สาม มิติ ใช้เลเซอร์กับเว็บแคมจับวัตถุ บันทึกลงไฟล์ แล้วใช้สั่งปริ้นแบบ สาม มิติออกมาได้เลย แต่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการพัฒนานะคะ
ชม MCOT DOT NET ย้อนหลังได้ที่ YouTube และเว็บอสมท mcot dot net ครับ ส่งท้ายด้วย ไอทีเด็ดเช่นเคย สวัสดีครับ Twipster เป็นส่วนขยายหรือ add-on ของเบราว์เซอร์ที่ทำให้หน้าเว็บ Twitter สะอาดตามากขึ้น ตัดฝั่งซ้ายที่เยอะๆ เพิ่มตัวอักษรให้ใหญ่ๆ ง่ายๆ Twipster มีให้กดโหลดไปใช้แล้วใน Safari และ Chrome จ้า